อีซูซุป้ายแดงหนูว่าเพชรเกษม108 สวัสดีลูกค้าแฟนเพจทุกๆท่านนะคะ วันนี้พามาชม Hilander 4 ประตูเกรด M ตัวท็อปสุดในรุ่น 4 ประตูเลยนะคะ พามาดูปี 2024 ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอ่ะบอกราคาไว้ก่อนนะคะ รุ่นนี้ราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่ 1,144,000 บาท เป็น Hilander 4 ประตูนะคะ เกรด M เครื่องยนต์ 3,190 แรงม้านะคะ พาชมรอบๆคันแล้วนะคะ ไปดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ เห็นแล้วว่าอะไรที่แตกต่างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้วาดได้เลยนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ภายในสุดหรูเลยค่ะ เป็นสีดำทั้งคันค่ะ หน้าจอขนาด 9 นิ้วค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เป็นระบบ Lineartronic 6 เกียร์ speed หน้าเกาะจอ 9 นิ้ว แอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขาหน้าจอ MID ของเขารุ่นนี้ขนาด 7 นิ้วเป็นแบบ 3 มิติเลยนะคะ ภายในออกแบบแบบมิบุระดีไซน์ค่ะ สุดหรูเลยคันนี้เอาจริงลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นนี้ค่ะ สามารถทักเข้ามาคุยกับว่าได้เลยนะคะ ทางเพจ Isuzu ป้ายแดงหนูว่าเพชรเกษม108 ค่ะ หรืออยากถามข้อมูลด่วนๆ สามารถโทรได้เลยนะคะ 0937586996 หรือ add ไลน์มาเบอร์เมื่อกี้ได้เลยนะคะ หรือ ID ไลน์บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ หนูว่า 7959 ค่ะ หากสงสัยแคมเปญโปรโมชั่นราคา หรือรถปีไหนก็สามารถเข้ามาคุยได้เลยนะคะ ปี 2023 เราก็ยังพอมีรถให้ลูกค้าในบางรุ่นอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดมีประสงค์อยากจะซื้อทักเข้ามาเลยนะ ขอบคุณค่ะ